อันนี้จะเป็นร้านนวดของวังเวียงนะ รู้สึกว่าที่วังเวียงร้านนวดเยอะมาก มาดูราคากันนะครับ ราคานะ นวดเขาเขียนว่านวดลาวนะครับ หนึ่งชั่วโมงใช่ไหม อยู่ที่ แสน แสนสองหมื่นกีบนะครับ ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ นี่นะครับราคา นี่จะเป็น นวดวังเวียง คนจีนมาเที่ยวเยอะ บอกเลยว่ามาเที่ยวเยอะมากร้านนวด อันนี้คือตลาดกลางคืน ของวังเวียงนะครับ ร้านนวดเยอะมาก ใครที่มาวังเวียงคนเดียวไม่เหงาแน่นอน <laughs> ถ้ามีตังค์นะ บอกเลยว่าขึ้นสวรรค์แน่นอน ร้านนวดเยอะมาก ไม่รู้ว่านวดอะไรนะ อาจจะเป็นนวดนาบก็ได้นะ นี่คุณคิตันบอกนวดข้างไข่ ไปดูบรรยากาศ ของฝากก็เยอะนะครับ ที่วังเวียง อันนี้ของฝากของ ประเทศลาว ธงชาติลาวหรือว่าจะเป็นของที่ระลึกก็มีเยอะมาก ตอนนี้เรากำลังเดินหาของกินอยู่ น้ำอ้อยที่ลาวนะครับ แก้วละสองหมื่นกีบ เงินไทยเท่าไหร่ครับ สี่สิบบาท แม่ค้าก็สวย <laughs> โอเคครับ อยู่ที่ วังเวียง ตลาดกลางคืน ใช่ไหมครับ ตลาดอันนี้ชื่อว่า ตลาดกลางคืนนะครับ นี่ อันนี้ทอนเป็นเงินลาวนะครับ น้ำอ้อย ร้านนี้ชื่อว่า ไม่มีชื่อ <laughs> หวานแม่ค้าบอกว่าหวานจริง โอเคครับ และนี่คือเซเว่นที่ลาวนะครับ อยู่ที่วังเวียง เซเว่น ทุกอย่างนำเข้ามาจากไทย เกือบทุกอย่างนะ มีของไทยเกือบทุกอย่างเลยนะ อันนี้เบียร์ลาวนะ ราคานะครับ ราคาอยู่ตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นลูกอมนะ ราคาอยู่ที่ เก้า พันกีบนะครับ เก้าพันกีบ มีทุกอย่างเหมือนไทยเลย มีขนม เหมือนที่ไทยเลยนะ เพราะว่านำเข้ามาจากไทย อันนี้จะเป็นโกแก่ ห่อนี้ประมาณ สองหมื่นสามพัน กีบนะครับ สองหมื่นสามพัน กีบ เซเว่นที่ลาว เหมือนที่ไทยเลยนะ ไม่แตกต่างกันเลย แต่ว่าใช้เงินเป็นเงินกีบ นี้จะเป็นฮอทดอก ราคาฮอทดอกอันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน กีบนะครับ สี่หมื่นห้าพัน กีบ เป็นเงินลาวนะ เซเว่น มาม่าก็มีนะ มาม่าโอเค หรือว่าจะเป็นยำยำนะ ราคาอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน ตัวนี้ หมื่นเจ็ดพัน กีบนะครับ ยำยำ ทุกอย่างเหมือนไทยเป๊ะๆเลย แต่ต่างกันแค่ราคา เซเว่นที่ลาวนะ มีแล้วนะ เซเว่นที่ลาวนะ มาเปิดแล้วนะครับ ใครบอกลาวไม่มีเซเว่นนะ มีเซเว่นแล้ว โอเค โอ้ นี่ร้านนวด ร้านนวด อันนี้ร้านนวดเยอะมาก ใครที่จะมาวังเวียง อันนี้ร้านนวดแนะนำเลย อันนี้ชื่อว่าอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก แต่ว่าร้านนวดเยอะมาก วังเวียง นวดน่าจะเป็นนวดหน้านะ <laughs> นวดอะไรเหรอ นวดกระปูใช่ไหม <laughs> น่าจะเป็นนวดกระปูนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวพาคุณกินตันไปลอง <laughs> ว่า ว่าจะเป็นนวดอะไรกันเนี่ย นวดที่วังเวียงนะครับ ร้านนวดเยอะมาก วังเวียง
ร้านดนตรีร้านขาย
ใครที่มาวังเวียงไม่เหงาแน่นอน ว่าร้านนวดเยอะมาก โรงแรมก็เยอะ เดี๋ยวเราไปหาของกินก่อน จะมีอะไรอร่อยๆอยู่ด้านหน้าไหม คิดตันบอกฝรั่งเยอะมาก อยากได้ อยากอยากได้แฟนเป็นฝรั่ง
อีพีอีพีนั่นแฟนเป็นลาวอ่ะแฟนเป็นฝรั่ง
อันนี้มีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนะ แต่ว่าจะเป็น เอ ที เอ็ม ของลาวนะครับ